โอ้ ว้าว สวย โอ้ ว้าว โอเค โอเค เท่ วันนี้ผมอยู่กับ DEKAY ELE เจ็ดสิบห้า ครับ เป็นบอร์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม โฟมอัดแน่นที่ให้เสียงต๊อกมากๆ และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง สาม แบบไร้สาย เสียบสาย บลูทูธ ไปดูกันครับ สำหรับเสียงก็ต้องตอบสั้นๆ สองคำครับ ดัง ต๊อก เป็นบอร์ดที่มีเสียงที่ผมคิดว่าน่าจะดังที่สุดใน segment ของมันเลยก็ได้ครับ ในช่วงราคานี้ ด้วยโฟมที่อัดมาอย่างแน่นๆ หลายชั้นมากนะครับ ประกอบกับสวิตช์ใน unit ที่ผมได้รับมาเนี่ย เป็นสวิตช์ tactile ที่มีเสียงดังมาก นั่นคือ Blue Gray Tactile นะครับ ลองฟังกันดูครับ โอ้ในส่วนของ feel นะครับ ตัวบอร์ดเนี้ยมันก็ไม่ได้ให้ตัวได้มากขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะมี flex cut หรือมี plate ที่มันอ่อนมากๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้บอร์ดมัน flex ได้มากขนาดนั้นเลย เพราะว่าจำนวนชั้น layer ของโฟมที่เขาให้มาเนี่ยมันแน่นจนมันไม่มีพื้นที่ให้ขยับแล้วครับ แต่ถ้าให้พูดถึงในเรื่องของ feel ของ switch ตัวที่ผมได้มานะครับ ที่เป็น blue gray tactile เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับ brown ต่างๆเนี่ยนะครับ มันคนละเรื่องกันเลยครับ อันนั้นเหมือนเอ่อเหมือน tactile ปลอมครับ ไม่ค่อยมี tactility เท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า feel มันเนี่ยพิมพ์สนุกมาก อาจจะใกล้เคียงกับ Sea Salt ของ Monga หกศูนย์เจ็ดห้า Pro ที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับผมเนี่ย มีความ tactile มากกว่าพิมพ์สนุกกว่าอีก และได้เสียงที่ดังมากเต็มมากเช่นเดียวกัน อ่าแล้วเรื่องคุณภาพการผลิตล่ะ ก็ต้องบอกว่ามันดีมากในราคาของมันนะครับ อาจจะพูดได้เลยว่าถ้าเทียบกับ เอ็น ดี เจ็ดสิบห้า ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ คุณภาพการ anodization ซี เอ็น ซี เนี่ยอาจจะพอๆกันเลยก็ได้ครับ และที่สำคัญจุดที่ผมชอบมากที่สุดเลยเนี่ยคือรูสกรูครับ เขาทำมาดีมาก ผมรู้สึกว่าเขาเก็บมุมต่างๆได้สวยมาก ดูใส่ใจมากๆ ก็ถือว่าประทับใจครับสำหรับบอร์ดราคาเท่านี้ ดีใช้ได้เลย แล้วก็มาถึงเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงครับ ก็คือราคาที่เขาต้องจ่ายที่ผู้ผลิตเนี่ยจะดีไซน์คีย์บอร์ด ออกมาแข่งขันในตลาดที่มีการแข่งขันสูงมากทำราคาได้ต่ำขนาดนี้ อย่างแรกเลยก็คือบอร์ดตัวนี้ไม่มี weight ครับ อย่างที่เราเห็น ได้ในบอร์ดอย่าง เอ็น ดี เจ็ดสิบห้า Rainy เจ็ดสิบห้า หรือ Bridge เจ็ดสิบห้า ทั้งหมดล้วนมี weight ครับ แต่ตัวนี้ไม่มี และได้ bottom design ที่ค่อนข้างเรียบมา พร้อมกับสติกเกอร์ ที่แปะยี่ห้อของบอร์ดเอาไว้แค่นั้นก็ดูดูถูกครับ ดูไม่แพง ดูเป็น <laughs> ดูเป็นบอร์ดราคาถูกไปเลย ซึ่งก็เข้าใจได้ในราคาของมัน ดีไซน์ที่ออกมาเนี่ยก็จะเน้นไปทาง อาร์ จี บี มากกว่า ในเมื่อเขาไม่มี weight มาเป็นลูกเล่น เขาก็ใส่เป็น อาร์ จี บี ไป มี badge มานิดนึง ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ ก็แล้วแต่คนชอบ และสุดท้าย สิ่งหนึ่งที่อันนี้ไม่มีเหมือนกับตัว เอ็น ดี หรือไม่ก็ Bridge เนี่ย คือ Quick Disassembly ครับ คือมันไม่มี Ball Catch System ถ้าหากเราต้องการจะถอดออกมา mod หรือทำอะไรก็ต้องขันสกรูถูกไหม ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขายอมเสียสละไปเพื่อที่จะทำให้ราคาถูกลงมาได้ระดับหนึ่งสำหรับผมนะครับ การที่ไม่มี Quick Disassembly เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ซื้อบอร์ดตัวนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงไม่รื้อหรอกครับ เขาได้คีย์บอร์ดที่เสียงดี พิมพ์ดี และมีไร้สายมีบลูทูธก็พอแล้ว ใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วครับ อันนี้คือน่าจะเป็น target ของ DEKAY แต่ถามว่าอ่ะถ้าอยากทำต่อทำได้ไหมทำได้ ก็แค่ซื้อสกรูมาขันออกเอามาดูแกะมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นเอง ก็ไม่ยากเลยครับ แล้วในเมื่อมันมีข้อเสียสิ่งที่ต้องตัดออกไปมันก็ต้องมีข้อดีถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับรุ่นที่เพิ่งเทียบไปก็คือพวก เอ็น ดี เจ็ดสิบห้า Bridge เจ็ดสิบห้า และ Rainy เจ็ดสิบห้า ว่ามันมีอะไรที่ดีกว่า และอาจจะ ตรงใจกับผู้ใช้งานมากกว่า คือบอร์ดเนี่ยครับมันถูกกว่าครับ มันถูกกว่าเยอะ <laughs> บางตัวถูกกว่าเป็นพันนะครับ ก็ถ้าให้พูดถึงคีย์บอร์ดที่พูดมา สามตัวที่พูดมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากแบรนด์ Custom Keyboard ที่พยายามจะเจาะตลาด mass มากขึ้น ทำบอร์ดที่ถูกลงมามากขึ้น แต่ เขาแอบพลาดครับ เขาแอบลืมจุดที่ผู้ใช้งานทั่วไปจะมองหาคือปุ่มเปิดปิด ที่ไม่ต้อง ถอด keycap มากด ปุ่มสลับ Mac Windows ปุ่มสลับโหมด อันนี้มีครับ มีมาให้เลย ราคาถูกด้วย <laughs> แล้วมีปุ่มสะดวกมาก คือเราไม่ต้องแบบ เอ้ย อ้าว ต้องหาที่ถอด keycap มาดึงเพื่อที่จะมา กดสวิตช์เล็กๆ เพื่อเปิดหรือปิดมันลำบาก อันนี้มันง่ายกว่ามากครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ คือ choice ในการเลือก switch ครับ สาม รุ่นที่ผมพูดมาเนี่ย เท่าที่ดูนะครับ มีแค่ linear ถึงแม้ว่ามันจะมันจะดีมากๆ อย่างอของ เอ็น ดี เจ็ดสิบห้า ก็ได้เป็น Gateron อี เอฟ Dopamine ที่เป็น linear ที่ดีมากๆ ทาง Rainy ก็ได้ switch ที่ดีมากๆ อย่าง เอช เอ็ม เอ็กซ์ Violet ก็เป็น linear ที่ดีมากๆ แต่สำหรับตัวนี้ DEKAY ELE เจ็ดสิบห้า เนี่ย มี สอง แบบครับ มีให้เลือกทั้ง linear และ tactile การที่ผู้ซื้อมีสิทธิ์ได้เลือกมากขึ้นเนี่ย มันดีมากครับ ในราคาที่ยิ่งถูกกว่าด้วย ผมชอบมากเช่นเดียวกัน ก็นั่นแหละครับ อันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับรีวิว DEKay ELE เจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับใครที่ชอบบอร์ดนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน Big Penguin ใน Shopee เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ Affiliate ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถกดลิงก์นี้ได้เลย หรือถ้าอยากไปดูบอร์ดด้วยตัวเอง ก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน Big Penguin เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ Google Map ไว้ เช่นเดียวกัน ใครอยู่แถวบางใหญ่ไปดูได้เลย มีบอร์ดให้ลองเยอะมาก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ